เปิดประวัติดาวรุ่งน้องใหม่ นุนิว ชวรินทร์หรือหนูเกื้อ จากซีรีส์ Cutie Pie Series นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ สำหรับนุนิว ชวรินทร์ เพริศพิริยะวงศ์นั้น เป็นนักแสดงชายชาวไทย เกิดวันที่ 25 กรกฎาคม พ.ศ. 2544 ปัจจุบันอายุ 21 ปี กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์สาขาภาษาจีน ชีวิตในวัยเด็กอาศัยอยู่ที่บ้านคุณยาย โตมากับคุณยาย พ่อแม่บอกว่านุนิวเป็นเด็กที่กวนมาก แต่พอโตมาก็เป็นคนที่เงียบลงเรื่อยๆ ซึ่งนุนิวก็งงมากๆว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น แต่จะพยายามพูดให้เยอะขึ้น เพราะตอนนี้พูดไม่ทันพี่ๆในดูมันดีเลย ความฝันในวัยเด็กเขาอยากจะเป็นเชฟ เพราะว่าเป็นคนที่กินเก่งและกินเยอะมาก แล้วก็ชอบทำอาหารมากๆ เมื่อก่อนก็มีช่วยแม่ทำอาหารบ้าง แต่พอโตมาก็อยากเก็บการทำอาหารเป็นงานอดิเรกมากกว่า ส่วนไอดอลในวงการบันเทิง ด้านการแสดง ชอบสาวใหม่ดาวิกา เพราะว่าพี่เขาเป็นคนที่อัธยาศัยดี ใครอยู่ด้วยก็รัก และอีกอย่างที่ชอบคือ inner ในการแสดง ส่วนทางด้านไอดอลผู้ชาย ชื่นชอบหนุ่มนนทนนท์ เพราะพี่เขาร้องเพลงเพราะมากๆ อีกหนึ่งคนที่ชอบมากๆคือคนใกล้ตัวอย่างหนุ่มซีพฤกษ์ ถึงแม้เราจะเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน แต่รู้สึกว่าพี่เขามีความสามารถเยอะ และเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมาก แล้วก็อยากร่วมงานด้วยกันอีก นุนิวเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิง จากการที่ผู้จัดการส่วนตัวได้ทักไปใน Facebook เพื่อสอบถามว่านิวสนใจที่จะทำงานในวงการบันเทิงไหม จากนั้นนักแสดงหนุ่มจึงได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษาครอบครัว ซึ่งทางพ่อแม่ก็ไม่ได้คัดค้าน นุนิวจึงตอบรับคำชวน บอกเลยว่ากว่าจะเป็นนุนิวทุกวันนี้ เส้นทางก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนุนิวได้เคยเข้าร่วมโปรเจกต์หนึ่ง แต่ก็ล่มไปเสียก่อน ซึ่งคนในวงในก็เล่ากันต่อๆมาว่า โปรเจกต์ดังกล่าวก็เป็นซีรีส์เช่นเดียวกัน และด้วยปัญหาบางอย่าง โปรเจกต์ก็ยุบตัวลงแบบฟ้าผ่า เพราะว่ามีการแจ้งยกเลิกคิว ก่อนหน้าเปิดกล้องวันแรกเพียงข้ามคืนเท่านั้น หลังจากนั้นนุนิวก็ได้ถูกชักชวนให้มาอยู่ที่ดูมันดิ หรือดูมันดิทีวี ภายใต้การดูแลของออปชั่นกิติพัฒน์ ซึ่งนักแสดงหนุ่มก็เริ่มมีผลงานเข้ามาบ้างประปราย จนนุนิวได้มีผลงานการแสดงซีรีส์เรื่องแรกเรื่อง Cutie Pie Series นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ ประกอบคู่ซีพฤกษ์พาณิชย์นั่นเอง แต่บอกเลยว่านุนิวชวรินทร์นั้นไม่ได้มีดีแค่เรื่องการแสดง เพราะว่าเรื่องของการร้องเพลงคือหนึ่งความชอบของหนุ่มคนนี้ และด้วยเสียงที่มีเอกลักษณ์ เพลงต่างๆที่หนุ่มคนนี้ cover และขับร้องออกมา ก็ได้รับความชื่นชม ชื่นชอบมากเลยทีเดียว ซึ่งในซีรีส์ Cutie Pie Series นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ นุนิวชวรินทร์ก็ได้ร้องเพลงประกอบด้วย อาทิ ไอคนน่ารัก How You Feel เปลี่ยน เป็นต้น สำหรับใครที่อยากทำความรู้จักไลฟ์สไตล์ของนุนิวชวรินทร์เพิ่มเติมนั้น ก็สามารถเข้าไปส่งและกดติดตามกันได้ที่ IG @new_cwr YouTube Mandy Channel ส่วนซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ ชมได้ทุกค่ำคืนวันเสาร์และย้อนหลังทางแพลตฟอร์มต้นสังกัด